เดี๋ยวเราถามน้องๆมามาจากโรงเรียนไหนจ๊ะ
สตึก
โรงเรียนสตึกอยู่ชั้นไหนคะ
ค่ะ สี่ มสี่
มสี่นะคะ มามาทำเกี่ยวกับอะไรอะ
เรื่องช้างบ้าน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีน้องๆนะคะ น้องๆมาศึกษาดูงานที่บ้านสามขุนนะคะ เห็นว่าจะมาขอสัมภาษณ์พี่ควานแล้วก็จะมาขอสอบถามรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับช้างน่าจะไปทำโครงงานหรือรายงานนี่แหละค่ะ
ไทยขุนทองเป็นช้างไทยช้างไทยก็คือเป็นช้างที่มีงานะครับผมช้างไทยเป็นช้างมีงา ก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งคือช้างตัวผู้ที่ไม่มีงาก็จะเป็นช้างสีดอนะครับ
เขาก็กำลังสัมภาษณ์ ด็อกเตอร์ใหญ่ของเรานะคะ
ตัวเล็กนี่น้องขุนทองเป็นช้างพายเขาเรียกช้างพายนะครับ
ควานรัก
แล้วก็ตัวกลางลูกชายของบ้านสามขุนนะครับพายขุนแสนล้าน เป็นช้างพายเหมือนกันแต่ตัวนี้อายุหกหกขวบก็ตัวใหญ่นี่ก็มีนิสัยขี้เล่นนะครับตัวใหญ่หกปีพายขุนแสนล้านหกปีนะครับ แล้วก็ตัวเล็ก
น้องๆก็มามากันหลายคนนะคะแม่ๆ
เขาก็จะอยู่ประมาณนี้ เล่นกันประมาณนี้
เดี๋ยวให้เขาสัมภาษณ์ควานรักก่อนเนาะ
แล้วก็มีเชือกหนึ่งฝั่งนี้ครับ
พอดีน้องน้องที่สัมภาษณ์อยู่จะเป็นน้องที่หมู่บ้านของเราเองนะคะ
ช้าง เชือกโตเป็นพี่ชายของของบ้านนะครับ ชื่อสีดอสีดอขุนเงิน คือเป็นช้างสีดอที่ไม่มีงานะครับ เขาเรียกว่าช้างสีดอช้างที่มีงาเล็กๆเขาจะเรียกว่าเป็นขนายนะครับเป็นขนาย
นี่
ตอนนี้กำลังกินน้ำอยู่ที่ควานเอาน้ำให้กินอยู่
เดี๋ยวเราถามน้องๆมามาจากโรงเรียนไหนจ๊ะ
สตึก
โรงเรียนสตึกอยู่ชั้นไหนคะ
ค่ะ สี่ มสี่
มสี่นะคะ มามาทำเกี่ยวกับอะไรอะ
เรื่องช้างบ้าน
อ๋อทำโครงการโครงงาน
ค่ะ
น้องมาทำโครงงานเกี่ยวกับช้างบ้านนะคะ
ก็บ้านช้างสามขุนนะครับ เปิดโอกาสให้กับเด็กๆนะครับ หรือนักศึกษาที่จะมาเที่ยวชมนะครับ ของบ้านสามขุนก็มาได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็อยากจะมาทำโครงงานหรือมาศึกษาเรื่องช้างก็ก็ได้เลยนะครับ
อ่า
แม่เอา
ดูเด็กๆ
อ่ายืนเลยว่าเป็นหยัง
เด็กๆก็โชว์รอกันนะคะ ทั้งโชว์รอทั้งเล่นกันค่ะ
อ่า
เอาสูงดิ
อ่ายืนเลยยืนเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าไปเลย
สูง
อ่าอ่า
เอา
เห็นช้างบ่ล่ะ
นี่เอาเอา
อ่า
สูงดิ
มีไอ้นั่นด้วยอะถ่ายกูด้วย
เอาวันนี้เอาไปป้อนเอากล้วยไปป้อนนั่ง
ดูดูสายตาคุณทอง
นั่นกล้วยเอาไทยสีไทยเนี่ย
คุณทองโชว์เสร็จแล้วมีชำเลือง
เอาท่านไหนไทยเอา
ต้องให้ยังไงให้ให้ที่
มองด้วยนะคะ
น้องไทยกัน
ถึงไม่ฟัง
เอาไห้ก้อนคอยไทยก็ได้อ่ะ
ให้ยังไง
เอาเลย ไปจับเอามา
ไหน
อ่า
ให้หมดเลยเหรอ
อืม
หนูขอไปให้ด้วย
ดูคุณทอง ดูตาค่ะดูตามอง
ปอน เอายังไม่ให้เหรอ
คุณทองพอโชว์เสร็จนี้พอบอกว่ามีของกินนี่รีบรีบชำเลืองตามองเลยนะคะแม่แม่
การชิมช้างนะคะ
อืม
กินถูกมากเลย
อืม ขอบคุณครับ ก็บ้านสามขุนนะคะยินดีต้อนรับนะคะนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะหรือคนที่อยากฝึกเลี้ยงช้างนะคะก็สามารถเข้ามาศึกษาดูงานที่บ้านสามขุนได้นะคะอยู่ที่บ้านขี้ตุ่นตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
การนะครับเป็นฤดูกาลเป็นความสมบูรณ์ของช้างนะครับถ้าช้างที่มีความสมบูรณ์กินอาหารเยอะแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ก็เขาจะมีฤดูกาลของเขาที่จะตกนะครับ ที่จะตกก็อาการนะครับบางเชือกก็ ดุร้ายบางเชือกก็ สามารถเข้าเก็บหลักทำความสะอาดได้แบบนี้ครับ นะครับบางเชือกก็สามารถแก้ออกจากหลักไปได้ขึ้นได้ทำอะไรได้แต่ว่า ด้วยความไม่ประมาทนะครับก็
ฝั่งนี้ก็สัมภาษณ์นะคะแม่แม่แล้วฝั่งนี้เล่นอะไรนี่
ส่วนมากนะครับส่วนมากที่
พี่คุณบอกให้ผมไปสัมภาษณ์ด้วยครับ เห็นสาวๆมาเยอะแล้วอยากไปสัมภาษณ์กับเขาบ่ลูกทำไมเนื้อตัวหนูมันเป็นแบบนี้ล่ะลูก แล้วหนูจะไปสัมภาษณ์ยังไง ไอ้คุณบอกอะไรสัมภาษณ์แต่น้องแล้วผมล่ะครับ เขาไม่มาสัมภาษณ์ผมเลย อาบน้ำเสร็จค่ะแม่แม่ นู่นค่ะ ดูดู อะไรยิ่งอาบยิ่งเปื้อนยิ่งอาบยิ่งเลอะ
ก็ ประมาณสักสองร้อยน่าจะได้นะครับสองร้อยกิโล แต่ถ้า โตขึ้นโตขึ้นมาอีกก็ปริมาณก็เยอะพอสมควรนะครับก็หลายร้อยโล แต่ว่าปริมาณที่ เรา ที่จะให้เขารับประทาน
อ่าเดี๋ยวจะกิน
ก็ถ้าเราให้เยอะนะครับมันจะทำให้น้อง คือเราต้องใส่ใจเรื่องอาหารนะครับเรื่องอาหารแล้วก็ หญ้าก็ให้กินตาม ก็เป็นช้างเชื่องนะครับกล้วยเชื่อง
พอดีควานเราเพิ่งกลับมาจากตัดอ้อยพอดีนะคะแม่ๆแล้วก็น้องๆก็เข้ามาพอดีคือเขา รู้จักกันกับน้องเติ้ลนะคะโทรมา สอบถาม ว่าเห็นว่าจะเข้ามาหลายวันแล้ว วันนี้มีมีโอกาสก็เลยได้ได้เข้ามาแล้วเราก็อยู่บ้านด้วยนะคะ
เวลานะครับเราจะออกทัวร์นะครับ หรือไปทำกิจการงานอะไรเกี่ยวกับช้างนะครับ เราต้องเซ่นไหว้ตลอดนะครับผมเพราะว่า คนเลี้ยงช้างนะครับ ถือประกรรมประกรรมก็คือ อ่าพูดง่ายๆ คือถือผีนะครับผีบรรพบุรุษ
นี่นะคะ
นะครับ
มิมี่ก็มาร่วมสัมภาษณ์กับเขาด้วยมิมี่
อ่าคือหมอเฒ่าเขาหลวงแบบนี้นะครับผม ครับ ด้วยนะครับ แล้วแต่ความขยันของคนที่เป็นครูนะครับ บางท่านก็ ฝึกนะครับ ฝึกสองสามเดือนก็จบนะครับ แต่ว่า ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ให้เขาเก่งไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ก็ใช้เวลา ถ้าฝึกแบบเก่งๆเลยก็ประมาณปีสองปีนะครับ
ดูหน้าขุนทองค่ะ
ปีสองปี
ขุนทองกับพี่แสน
น่าจะคือเก่งเลยแข็งเลยอะไรประมาณนี้นะครับ
ให้ความร่วมมือด้วยนะคะน้องขุนทองกับพี่แสนนะคะ
แต่ว่า แต่ถ้าเราฝึก
<laughs>
ถ้าฝึกแบบเดินออกไปเดินนะครับ หรือว่าเอาเข้างานได้ก็ประมาณสักหนึ่งเดือน นะครับ ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ ผมก็ บางคนเขาก็ฝึกไปเรื่อยๆ เพิ่มเติมให้ให้น้องช้างเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะเก่งนะครับ จนถึงอายุสี่ห้าขวบประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็อย่างเช่นตัวเล็กนี้เลี้ยงมาตั้งแต่สองขวบนะครับ ตอนนี้น้องก็เริ่มโตขึ้นไปเรื่อยๆ เลี้ยงไปเรื่อยก็โตไปเรื่อยนะครับ กินหญ้ากินอาหารนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ การเจริญเติบโตก็ประมาณนี้ครับ ก็ตามอายุของช้างนะครับ อายุช้างก็ถ้าสิบปีขึ้นก็โตขึ้นไปอีก
ดูคนหลอก
ลงเด้อ
เดี๋ยวพอดีน้องๆจะขอขึ้นช้างด้วยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นพี่แสนนะคะ
นอน
อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยไปดูตัวเองอยู่ใน YouTube เด้อกดติดตาม YouTube ให้หน้าน้ำเด้อ ที่ดอกคุณเงินน่ะ มาขึ้น
มาขุนทอง
ขึ้นเลย อ่า
ขุนทองขยับออกหนูยังขึ้นไม่ได้
มาใครจะขึ้นอีก
ไม่
ขึ้นคุณร่องไหม
ขึ้น
อ้าวขึ้น ไหนมีคนจะขึ้นอีกไหมมาน้องมา
พี่แสน
มาเออ
มา
ลุกขึ้นแน่แน่ลุกขึ้น
ทำดูทำดูพี่แสนทำ
มาใครจะขึ้นอีกตัวหน่อยนี่เร็ว ใครจะขึ้น
ขุนทองก็อยากรับแขกเหมือนกันเหรอลูกตัวเล็กก็อยากรับแขก
เอานอนลงเลย มาละ มา
ให้แต่พี่แสนเหรอครับให้ผมรับแขกด้วย
เอานอนลงเลยมา เอานอนนอนนอนลงมาเลย
แหม
มามาขึ้นข้างนอนให้นอนลงเดี๋ยวนอน
อืม อืมค่ะ
เดี๋ยว นอนลงเดี๋ยวนอนลงเออเอามาขึ้นเลย ขึ้น มาเหยียบเลย
เอา
อ่าเอา
แสนขยับออกพี่แสน
เอาจับหูจับหูนั่งจับหู
มือวางหัว
ลุกข จับมือไว้ดีมา มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ดูดูขุนทอง
มาลุกขึ้นลุกขึ้นอย่าข้ามอย่าข้าม
ดูยาคาย
มานี่
ขุนทองนี่ชอบแกล้งนะคะ
มานี่
น้องขุนทองนะคะ
เออ เอานั่งหลังนั่งหลังขยับมาอีกเออช่างน้อยสบายขยับอีก อีกเอออีกอีกอีกนิดนึง
อ่า น้องๆจะขี่ช้างนะคะ
เอาขาลงดีๆเออสบายสบายเออไปมาพร้อมมา ไปเอาถ่ายวิดีโอเอา มามา ตัดกันนะโอ้ยังเลย คอยลูกคอย
นี่ค่ะ ขุนทองได้รับสาวด้วยครับนึก
มา
ทองบอกว่านึกว่าจะให้แต่พี่แสน
ทองบอกขึ้นสาวครับวันนี้
<laughs>
ทองไปลูกไป เร็วเร็วเร็ว มามา มามาเร็ว
เอ๊ะ
มา
มา
ใช่
มา โอ้ย
นี่ค่ะก็ให้
นี่ไม่ถ่ายข้างหน้าเลยนะ เอาเออเอาเออเอาไปดู
ไอ้ไอ้ไม่ถ่ายรูปกันเหรอ
เอาเอา action ถ่ายรูปหน่อยเนี่ย
บนสูง
action ได้ไหม
บนสูงดิสูง
ใช่ action ถ่ายรูป
action สูง สูงดิสูง
อย่ายืนนะ
เนี่ยคนที่
ฝนจะตกได้ action พอดีพอดี action พอดีขุนทอง อ่า
อัญญานีแคะรำค่ะ
บน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุวิมลสอดโชคค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนวนันท์อ่อนอ่ำ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบุญอรังสีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอภิญญา อำคาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กนางสาวจารุวรรณสารงามค่ะ
เอาเลยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายจิรายุทธศรีนามคำครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวหนึ่งฤทัยจันถาวรค่ะ
นิ่ง
จบไปเหรอ เองพูดก่อนแล้วเราค่อยไหว้ทีหลังไง
นิ่ง นิ่ง
ตั้งหน้าอายไหม
โอ้
เฮ้ยเอาตรงนี้แหละบอกว่า
นิ่ง เอาเลยเด้อ
เอาเลยเลย ค่ะกลุ่มพวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ
ข้างหน้า
บน
ขอบคุณค่ะ
โอเคบายบายเอาส่งจุ๊บหน่อยจุ๊บ
น้องบอกบ๊ายบายครับ
จุ๊บดิ จุ๊บเออ
วันหลังมาใหม่คร
จุ๊บจุ๊บั
บ
จุ๊บ เออ
อืม
มา
อ่าน้องๆก็จะเดินทางกลับนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ทำรายงาน วันนี้ขุนทองกับพี่แสนพาน้องๆทำรายงานนะคะ ส่งอาจารย์ วันนี้เป็นเป็นพระเอกครับ พี่ขุนเลยไม่ได้สัมภาษณ์กับเขาเลยพี่ขุน
เพิ่งกลับมาจากตัดหญ้าครับ
<laughs> มาพอดีเลยนะคะ น้องๆ ก็มาพอดี นู่นค่ะ แล้วให้พักผ่อนกันนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ